สร้างเขื่อนกันน้ำ
ขออันเล็กๆ หน่อยนะ ใส่ลงไป
เดี๋ยวพ่อช่วยด้วย แน่นอน อันนี้จบไหม
เออ เนี่ยมัน
หาก้อนใหญ่
ตรงนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวก้อนเล็กๆ อัด
ๆ ต้องให้หลังน้ำแบบ อย่างน้อยเขาเรียกการชะลอน้ำ
อือฮึ ด้านหลังก็ต้องไม่ให้มันเข้า
น้ำมันช้าลง นี่ตรงนี้ปิดรู
ปิดตรงนี้ ตรงนี้
นี่งั้นรูรั่วไหนเราอุดตรงนั้น
ตรงนี้เลยนะ
เออ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย มาจากตรงนี้ก็มาเอาต้นทางก็ได้
แต่ว่าเปลี่ยนก้อนใหม่แค่นี้
ก้อนใหญ่ๆ หาก้อนที่เป็นเหลี่ยมๆ เมื่อยดิ
น้ำมันยังไม่ไหลกลับเลยอะ
ไม่เป็นไร ดีขึ้นแล้ว มันไปทางนี้อะ มันอ้อมเห็นไหม
อ้อมเหรอ เออ
มันมีหลายทางไง ฉะนั้นปิด มึกที่เขาทำตรงนั้นยากมาก
ตรงนี้น้ำมัน
ดีขึ้นเยอะนะ
เราก็ นี่เจอแล้ว เริ่มแล้ว
หนักหนักระวัง แต่ก็น้อยเบาลงไปเลยอะ มันอาจจะมีน้ำข้างใต้ด้วย ที่มันเนี่ย ตรงนี้มันยังไหลได้
ไหล เราต้องเอาอันเล็กๆ อย่างเงี้ยใส่